รูด้านบน รูสำหรับสายลาย คือรูที่มีไฟ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว และเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราว หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว และเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราวนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว และเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราวนะครับ รูด้านบนสำหรับสายลาย รูด้านล่างสำหรับสายนิวตัน รูตรงกลางนะครับสำหรับสายกราว ตัวนี้นะครับจะเป็นเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราว รูด้านบนสำหรับสายลาย รูด้านล่างนะครับสำหรับสายนิวตัน ต่อไปนะครับเราจะมาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล ออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ สายนิวตัน สายสีฟ้า ออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ สายกราว สายสีเขียว ออกจากบัตรบาร์กราว ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รูด้านบนนะครับสำหรับสายลาย รูตรงกลางนะครับสำหรับสายกราว รูด้านล่างสุดนะครับสำหรับสายนิวตัน ต่อไปนะครับเราจะต่อเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราวนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว จ้ำจากเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราว สายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว จ้ำจากเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราว สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว จ้ำจากเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราว สายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว จ้ำจากเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบไม่มีกราวนะครับ สายกราวออกจากบัตรบาร์กราว ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ ทีนี้เรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลาย คือรูที่มีไฟนะครับ รูที่มีไฟนะครับ รูด้านบน รูสำหรับสายลาย คือรูที่มีไฟ รูด้านล่าง รูสำหรับสายนิวตันคือรูที่ไม่มีไฟนะครับ และรูสำหรับสายกราวด์คือรูไม่มีไฟนะครับ สายลายคือสายที่มีไฟนะครับ เราจะเทสตัวเต้ารับด้วยหลอดไฟหลอดนี้นะครับ เต้ารับสามารถใช้งานได้นะครับ เต้ารับสามารถใช้งานได้นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ